สวัสดีค่ะ วันนี้แบ่งปันค่ะ มาทำน้ำพริกกากหมูกันนะคะ แล้ววันนี้จะเผยเคล็ดลับในการเจียวกระเทียมด้วยนะคะ นี่ค่ะกระเทียมเราเอามาทำเองหมดเลยนะ นี่คือส่วนผสมหลักๆเลยนะคะ นี่เรากำลัง เอามันหมูมาเจียวเอาน้ำมันออกนะคะ กระเด็นซะด้วยสิ เนาะ เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ก่อน เราจะเจียวให้ได้กากหมูออกมาก่อนเนาะ เจียวให้ได้กากหมูออกมาก่อน เราจะใช้มันแข็งนะคะ มันแข็งของหมูนะคะ เจียวจนแบบให้มันน้ำมันให้มันรีดน้ำมันออกหมดเลยนะคะ นี่กระเทียมเราก็เอาไปปั่นนะคะ เราซื้อกระเทียมมาที่ปอกเรียบร้อยแล้ว เราขี้เกียจปอก เสร็จแล้วเราก็มาปั่น ให้มันละเอียดประมาณนี้นะคะ เคล็ดลับก็คือ การจะเจียวกระเทียมให้เหลืองน่าทาน แล้วก็กรอบนานไม่อมน้ำมันนะคะ โอ้โห ดูลูกทำให้สิ เนี่ย ยังมีอันใหญ่ๆอยู่เลย เราก็จะเอาน้ำมันน่ะ น้ำมันพืชเราจะใช้น้ำมันรำข้าว นะคะ เราใช้น้ำมันรำข้าว ในการหมักไว้นะคะ หมายถึงว่าเอาเข้าไปคลุกกับเนี่ย ตอนนี้มันจะแช่ในน้ำมันอยู่นะ มันจะแช่ในน้ำมันอยู่ แล้วก็หมักทิ้งไว้เลยนะคะ ถึงตอนที่เราเอามาเจียว มันจะเหลืองสวยพร้อมๆกันเลย นะคะ กากหมูของเราได้ที่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอากระเทียมมาแทนที่นะคะ เอากระเทียมมาแทนที่โดยการ เทน้ำมันร้อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนนิดนึง เพราะว่าในนั้นมันก็มีน้ำมัน แต่น้ำมันร้อนๆนี่แหละเราก็จะเจียวไปแบบนี้นะคะ ใส่ให้หมด แล้วก็พักไว้ก่อน พักกากหมูไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะเจียวกระเทียม เราจะต้องคอยคนนะคะ คอยคนเขา นี่ค่ะ เราก็จะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ ไม่ได้หยุดมือเลยแหละค่ะ ถ้าหยุดมือนี่เดี๋ยวมันจะไหม้ก้นนะคะ เราก็คนไป เริ่มงวดแล้วนะคะ เราต้องขูด ไม่ให้มันติดก้น แล้วก็คน น่าจะใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีได้นะ ประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูอีกทีเนาะ เนี่ยเริ่มเหลืองแล้วนะคะ แต่การคนนี้ก็คือว่าไม่สามารถจะปล่อยมือได้เลยนะ ถ้าอยากกินของอร่อยก็ต้องอดทนนะเนาะ มันก็จะเริ่มเหลืองไปเรื่อยๆนะคะ เราอยากกินของดี ที่คืออย่างน้อยมันก็ดีต่อสุขภาพในการที่เราก็เลือกน้ำมันนะเนาะ เราก็ใช้น้ำมันรำข้าว แต่ที่แน่ๆที่เขาขายเขาคงไม่ได้ใช้น้ำมันรำข้าวให้เราแน่ๆ ใช่ปะ เราก็ใช้น้ำมันพืชทั่วไปนั่นแหละ แล้วการทอดของเขาก็ไม่รู้ล่ะ ว่าเขาจะทอดกี่ครั้งเราก็ไม่รู้ นั่นแหละ บางที่บอกเห็นสีเหลืองเลยนะ เราทำขนมจีบขายเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะมานั่งเจียวกระเทียมหรอกนะ เราก็ยอมรับว่าเราซื้อ แต่ทีนี้การซื้อของเราเนี่ย บางทีเราก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมดูกระเทียมเจ้านี้ทำไมมันเหลืองจังเลยอะไรเงี้ย ทำไมแม้แต่ก้านมันก็เหลืองอ่ะ อ๋อ เรามาดูแล้วมาสังเกตแล้วมันกลายเป็นว่าเขาใส่สีเข้าไปอ่ะ ทุกคน ซึ่ง ทุกคนว่า มันใส่สีอ่ะ ให้สีมันสวยอ่ะ เราก็เห็นว่า เอ๊ะ ทำไมมันดูกระเทียมถุง ใต้ถุงอ่ะ กระดาษรองอ่ะ มันถึงเป็นสีเหลืองนะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นจริงๆนะ เขาจะทำทุกวิถีทางให้ของเขาโอเค นี่ค่ะ สีเริ่มจะได้แล้วนะคะ มันพอสีมันเริ่มได้เนี่ย มันก็จะการคนของเรามันก็จะคล่องขึ้น มันจะไม่เหนียวอีกต่อไปนะคะ แล้วก็มันจะเกิดฟองขึ้นมา เกิดฟองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออภัยนะคะ ข้างหลังบ้านน่ะเป็นถนน ก็จะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่อย่างเงี้ย บางทีอาจจะไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่เนาะ เห็นไหม กระเทียมเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้วเห็นไหม สีเหลืองทองเลยแหละ นะ เหลืองทองเลยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะใช้กระชอนนี้นะ ทำไมเราถึงใช้กระชอนนี้ก็จะมีเหตุผลเหมือนกันนะคะ เรียบร้อย แล้วเราก็จะยก ขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อน นี่ น้ำมันเนี้ยเราสามารถที่จะเอาไปทำกับข้าวได้นะทุกคน เอาไปใส่ผัดผัก เอาไปทำอะไรเงี้ยกับข้าวที่เราผัด เพราะว่าเราใช้น้ำมันรำข้าว แล้วน้ำมันหมูมันก็สามารถจะกินได้ด้วยเนาะ มันก็ไม่เป็นอันตราย โดยการที่หมูเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ย เราก็เก็บไว้ ให้มันเย็นนะ มันเย็นแล้วเราก็เก็บใส่ขวดไว้ได้เลยเนาะ นี่เราก็ตั้งน้ำมันใหม่นะคะ ตั้งน้ำมันใหม่ เราจะเอาเจียวหอม เจียวหอมนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอาเจียวหอมตัวนี้นะคะ หอมแล้วก็จะหั่น เราใช้หอมแขกค่ะ เพราะว่ามันจะแบบ คือด้วยความสะดวกอะเนาะ ลูกมันก็ใหญ่ด้วยอะถ้าเป็นหอมไทยเรามันลูกเล็กไง มันหัวเล็กไง เราก็ใช้หอมแดงหอมแขกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนเนาะ เอาน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็จะ เจียว นี่ค่ะทุกคนเราจะเอาพริกไปทอดนะคะ พริกเราก็จะไม่ซื้อ เราจะเอาพริกเป็นเม็ดมานะคะ ล้างน้ำนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วเราก็พักให้สะเด็ดน้ำ พักให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็เอาลงมาทอดนะ ให้สีมันสวยงามนิดนึงให้มันสุก มันจะได้กรอบ เวลาเราเอาไปตำ เอาไปโขลกอะค่ะ แล้วก็ไปผสม นี่ค่ะทุกคนแล้วเราก็เอาหอมของเรามาเจียวนะคะ ก็คนอีกเหมือนกัน พลิกไปพลิกมาอีกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเราก็จะคนตลอดเลยนะคะทุกคน หอมของเรา เริ่มสุกแล้วล่ะ เริ่มอ่อนตัวลงแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องคนให้มันโดนทั่วๆกัน เพื่อให้มันเหลืองพร้อมๆกันนะคะ เราก็จะคอยคนแบบนี้ แล้วก็ ไฟก็อาจจะแรงนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวพอมันเริ่ม เหลืองแล้วเนี่ย เราก็ค่อยปรับไฟลงเป็นไฟกลาง แล้วค่อยๆ ทอดไปเรื่อยๆ จนหอมมันแบบสุกเหลือง แล้วก็ เอาขึ้น ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะได้ที่แล้ว ก็ใช้เวลาก็ไม่ต่างกันกับกระเทียมนะคะ ต้องคนให้ทั่วๆนะคะ ตีให้ทั่วๆ เพราะว่ามันจะได้โดนความร้อนทั่วๆกันอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไอ้ที่มัน สุก สักประมาณ 95% นะ เราก็ต้องเบาไฟลงนิดนึง มันติดละ เริ่มลอยขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ เราก็ใช้กระชอนแบบนี้แหละค่ะ ตีเขา เกลี่ยเขา ออกเขาให้ลง นะคะ ตอนนี้เราก็จะเบาไฟลงนิดนึงให้มันเป็นไฟกลางนะคะ มันจะเริ่มได้ที่แล้ว หอมเราเริ่มเหลือง ได้ที่แล้วนะคะเราจะปิดไฟแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเกลี่ยนะคะ เกลี่ยเขาออก เอากระดาษซับมันนะ กระดาษซับน้ำมัน กระดาษทิชชู่ ซับน้ำมัน แล้วเราก็จะเกลี่ยเขา นะคะ เกลี่ยให้เขากระจายออก คือกระจายความร้อนนะคะ กระจายความร้อน ให้เขาโดนพัดลม ให้มันเขาแบบ ให้เย็นเร็วที่สุด ถ้าไม่งั้นเราหอมเราจะไหม้นะ เราต้องเกลี่ยเขา นะ อย่างนี้เลย ในหอมเราก็จะเริ่มกรอบ พอเจอพัดลมอย่างเงี้ย มันคลายความร้อนปุ๊บเนี่ย หอมเราก็จะเริ่มกรอบขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็ได้หอมเจียวที่ สีสันก็สวยงาม เนาะ แล้วก็น้ำมันที่เราใช้ เราก็เลือกใช้น้ำมัน ที่ดี ค่ะ หลังจากที่เราได้ทุกอย่างมาแล้วอะเนาะ เราก็เอาพริกไปโขลกนะคะ พริกเราทอดอะไปโขลก ใส่เกลือลงไป เราจะใช้เกลือสีชมพูเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป อันนี้ตามชอบเลยนะ ใครชอบรสชาติไหนอ่ะ พริกก็จะใส่เยอะก็ได้นะ ก็แล้วแต่ แต่ของเราใส่ไม่เยอะ เพราะว่าลูกสาวไม่ชอบแบบเผ็ดไง เราก็เลยต้องทำแบบให้มันรสชาติมันเบาๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราเนี่ยเห็นไหม เราเจียว เอง กากหมูเราก็เจียวเองเนาะ หอมกระเทียมเราก็เจียวเองเห็นไหม เนี่ยได้มาแบบนี้โหกรอบมากเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอา เกลือสีชมพูมันเป็นเม็ดใหญ่นิดนึง แล้วก็เอามาโขลกรวมกับพริก แล้วก็มีน้ำตาลนะ ใครจะใส่ผงปรุงรสไปก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ ตามชอบเลย เราก็ใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ เราใส่ตัวนี้ลงไป เราก็คลุกค่ะ คลุกค่ะ คลุกให้มันเข้ากันนะคะ เนี่ยน้ำพริกกากหมู เสร็จแล้ว ใครจะอยากเก็บไว้ได้นานก็คือว่าแบ่งเก็บนะคะ เอาใส่ถุงพลาสติกนะคะ จะมัดพองหรือไม่พองก็ได้ นะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้เลยไว้ช่องธรรมดานี่แหละค่ะ รับรองเลยว่าจะไม่มีการเหม็นหืนแล้วจะแบ่งไว้ใส่กระปุกไว้กินข้างนอก ได้สักประมาณ 3-4 วันอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ที่บ้านก็จะไม่ถึงหรอก ก็จะหมดเร็วมาก เอามาคลุกกินกับอะไรก็ได้ วันนี้ก็จะมีต้มจืดหน่อไม้เนาะ หน่อไม้สด แล้วเราก็จะเอามาคลุกข้าว หรือใครจะต้มไข่ ทำไข่ดาว ไข่เจียวอะไรเงี้ย กินผัดผักอะไรเงี้ย ใครก็จะเอามานี่ก็ได้ ก็ชิมก็ให้มันมีรสชาติตามชอบเราแหละค่ะ แต่วิธีการก็เป็นแบบเนี้ย เสร็จแล้ว น้ำพริกกากหมูของเราเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะ ปลอดภัย อาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงนะ แต่มันปลอดภัยแล้วมันก็กินอร่อยตามที่เราอยากจะกินน่ะ บางทีเราไปซื้อข้างนอกเนี่ย ราคาก็ไม่ได้ถูกนะคะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปเนาะ แต่เราเป็นคนที่ทำอาหารขายอ่ะ เราก็นึกถึงว่า ตัวเราด้วยกินแบบไหน แล้วลูกค้าจะกินแบบไหน เราก็เหมือนกัน นึกใจเขาใจเราอะเนาะ เราก็เลยแบบว่าขายดีมาตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็น ภาวะเศรษฐกิจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยกระทบสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราถือว่าส่วนหนึ่งเราเป็นการที่เราได้ทำบุญจากการที่เราตั้งใจให้ในสิ่งที่ดี อันนี้ก็ให้นะคะ ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมาย เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องเสียเวลานิดนึง ใส่ใจนิดนึง กระเทียมเราอยากให้มันกรอบ เราก็ขั้นตอนสุดท้าย เราก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็คน แล้วก็คือปิดไฟเลย พอมันเหลืองสักนิดนึง เราก็ปิดไฟเลย แล้วก็ตักขึ้นเลย ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราเอามันเหลืองอยู่ในกระทะ มันอาจจะไหม้ได้เนาะ หอมก็เหมือนกัน เราก็คนอยู่อย่างนั้น แล้วเราก็จะได้กินของดีของอร่อย สุขภาพเราก็จะดีด้วยเนาะ ไม่ใช่เราเอาเงินไปซื้อความ ซื้อทำลายสุขภาพ ตอนทุกวันเนี้ย คนส่วนใหญ่ก็ซื้ออาหารมากินเพื่อทำลายสุขภาพจริงๆนะ หาเงินไปให้หมออ่ะเนาะ ฝากไว้นะคะ ถ้าหากใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วจะมีคลิปดีๆ อย่างนี้มาแบ่งปันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำนะ มีกระเทียมก็1กิโล หอมแดงก็1กิโลนะคะ แล้วก็กากหมู เห็นไหมได้เยอะเลย ทำได้เยอะเลยนะ แล้วแถม ปลอดภัยน่ากินสุดๆเลยเห็นไหม ค่ะ นะคะ แล้วเรายังได้น้ำมัน กระเทียมเจียว นะคะ ได้น้ำมันกระเทียมเจียวด้วย เอาไว้ทำกับข้าวอีกต่อหนึ่งนะคะ ค่ะ ฝากไว้นะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ